สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่แดดแรง ลมแรง เป็นบางช่วงนะครับ แดดแรงลมแรงครับวันนี้ ฝนคงจะไม่มีแล้วครับยกเว้นทางภาคใต้ สงสารทางภาคใต้เลยครับ เพื่อนๆทางภาคใต้ เพื่อนใน YouTube ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ ดูหลายๆช่อง น้ำท่วม มีแล้วครับวันนี้ปรับภูมิทัศน์นะครับ เพื่อให้มันโปร่ง เอาต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อนเอาบ่อปลาออกนะครับ ให้โล่งนะครับ สะดวกการเดิน แล้วก็ความสวยงามนะครับ ไม่เป็นที่ซุกซ่อนของงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอนะครับ แล้วก็ล้างบ่อครับ เมื่อวานล้างบ่อ บ่อ 16 ปีครับ ไม่เคยล้างเลยนะครับ ครึ่งบ่อเป็นไปด้วยดินและขี้ปลานะครับ สะสม 16 ปี ครึ่งหนึ่งครับ เยอะมากครับ เอามาถมนู่น เอาไปถมด้านนู้น เยอะเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดูโล่งสะอาดตาดีครับแล้วเหลือตรงนู้นอีกต้นหม่อนกะว่าอีกสักปีหนึ่งเอาไว้กินลูก อีกสักปีหนึ่งก็จะเอาออกนะครับ ต้นนี้เลย จากกักศกไว้โดนให้น้ำโดยปริยายครับ เอาน้ำไหลออกมานะครับ แล้วก็โคลนดินโคลนก็ฉ่ำไปด้วยน้ำไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต้นนี้ที่มีดอกอยู่ต้นเดียวครับ นอกนั้นก็มีแต่ฟอร์มตาดอกแล้วก็เจอฝนก็กลายเป็นแขนงไป ฟอร์มดำไป แต่อันนี้ก็ยังพอมีวี่แวว ถ้าอากาศดี ยังพอมีวี่แววนะเป็นฟอร์มตาดอกอยู่บ้างนะ ทุเรียน หมอนทอง ต้นนี้มันจะไม่เหมือนต้นอื่นเพราะว่าก้านเขาจะดำ ก้านเขาจะดำฮะ ไม่เหมือนต้นอื่น ต้นอื่นก้านเขาจะขาวๆนะครับ ก้านขาวๆ อันนี้ก้านก็จะดำ ลูกก็จะ หนามจะออกแหลม นะฮะ อร่อย ก็ จะประมาณนี้แหละครับ ก็เหลือปลาสลิดอยู่ฝูงหนึ่งนะครับแล้วก็ ปลาแรดอยู่2ตัว ตัวละประมาณ 3-4 โล นะครับ ปลาแรด10 กว่าปี อายุเขายืนนะครับปลา แค่ว่าอายุไม่ยืนอายุเขายืนนะครับ ตัวใหญ่ขึ้น ชะนีน้อยปะแป้ง เชื้อรากินนะครับตามเปลือกตามอะไรก็เลย ขูดเปลือกออกก็ทาด้วยปูนขาว นะฮะ ดูเหมือนจะดีขึ้นใบเบยดูดีขึ้นนะครับ ชะนี เมื่อวานนี้อัดน้ำนี่ อัดน้ำอยู่2ต้นนะครับ อัดน้ำต้นนี้ก็จะมีฟอร์มตาดอก นะ ฟอร์มตาดอก ฟอร์มตาดอกอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าอัดน้ำแล้วก็จะกลายเป็น ยอดแขนงแต่ก็ไม่รู้ เนี่ย ฟอร์มตาดอกอยู่นะครับ ฟอร์มตาดอกอยู่ มาพร้อมๆกับแขนง ขอให้มานะครับแขนงก็เอาดอกก็เอาครับมาพร้อมกัน กลัวจะเป็นแขนงอย่างเดียว นะครับต้นนี้ ปะแป้งด้วยปูนขาวเหมือนกันครับต้นนี้ เจอเชื้อราเล่นงาน <coughs> ต้นนี้ก็ให้น้ำอัดน้ำครับ กักโศกมา7 วัน เมื่อวานนี้ อัดน้ำเข้าไป มันจะนิ่งอยู่ไหมฮะ <laughs> ฟอร์มตาแขนงหรือเปล่า ต้นนี้ยังไม่เคยมีดอกให้เห็นเลยแม้แต่น้อยครับ จะเป็นทุเรียนกระเทยหรือเปล่าครับ มีทุเรียนตัวผู้ไหม ต้นนี้จะเป็นต้นแรกไหมที่มีทุเรียนตัวผู้ ต้นใหญ่ก็ยังซ้ำเก่านะครับ ไม่ยังมีฟอร์มตาดอกอะไรเลย นะฮะ ต้นนี้4 ปีกว่า ช่วงกิ่งพันธุ์กับ ต้นตอกิ่งตอ ต่างกันเลยนะครับ กลายเป็นอะไรนะ แก้วแชมเปญเลย ทองลินจง4 ปีกว่าเหมือนกันครับทองลินจง สู้ๆหน่อย เอาดอกมาก่อนยังไม่เอาลูกก็ได้ขอดอกขอเห็นดอกก่อน <coughs> บรรยากาศ นกกระปูดนกกระปูด ทำไมตามถนนหนทางจะมีแต่นกกระปูด ซากนกกระปูดเยอะนะครับตามถนนหนทาง เพราะก็ชอบวิ่งเตี้ยเลี่ยดินรถมากับบินตัดหน้ารถเขา ขับรถไปไหนมาไหนชอบจะเห็นแต่ซากนกกระปูดอยู่ข้างทาง จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ทุเรียนบ้านเนิน ในวันนี้ จัดระเบียบ ประมาณนี้แดดแรงครับ มีเมฆเป็นบางส่วน แดดแรง โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมแค่นี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ